ในยุคปัจจุบันที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว มาตรฐานการครองชีพของผู้คนนั้นนับวันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ และมีคนรวยขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน จากมุมมองปัจจุบัน ตำแหน่งของมหาเศรษฐีโลกจะถูกแทนที่ทุกๆ 2-3 ปี ระหว่างยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยี แล้วใครคือคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกัน สวัสดีทุกคน นี่คือการสังเกตการณ์ของไฮโซ มานซา มูซา เป็นกษัตริย์แห่งสาธารณรัฐมาลี ผู้เป็น King of King ที่แท้จริงในแอฟริกา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ และไม่สามารถคำนวณทรัพย์สินทั้งหมดที่มีได้ ว่ากันว่าตอนที่มานซา มูซาไปช้อปปิ้งที่ต่างประเทศครั้งหนึ่ง ก็ซื้อของจนทำให้ประเทศนั้นเกิดภาวะเงินเฟ้อ มานซา มูซายังนำความมั่งคั่งมาแลกเปลี่ยนเป็นความรู้ ทำให้ประเทศของเขาเปลี่ยนจากรัฐแบบดั้งเดิมไปสู่รัฐอารยธรรม ว่ากันว่าดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยทองคำ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ทองคำเสียทั้งหมดที่ทำให้สาธารณรัฐมาลีมั่งคั่ง แต่กลับเป็นการที่พวกเขาควบคุมเส้นทางสำคัญระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับป่าฝนเขตร้อนที่รวบรวมสินค้าทั้งหมดและขนส่งข้ามแดนไปต่างหาก มานซา มูซา กษัตริย์แห่งสาธารณรัฐมาลี เคยถูกรวมอยู่ในประวัติศาสตร์ของเศรษฐี ซึ่งมานซา มูซาทำเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นในชีวิตของเขา นั่นก็คือการใช้จ่ายเงิน มานซา มูซา เกิดในปี 1280 และมานซา มูซา ก็ประสบความสำเร็จในการครองบัลลังก์ในปี 1312 ซึ่งมานซา มูซาได้ปกครองสาธารณรัฐมาลีมาเป็นเวลา 25 ปี ในช่วงเวลานั้น สาธารณรัฐมาลีได้ขยายและเข้ายึดครองถึงหลายประเทศด้วยกัน นักประวัติศาสตร์กล่าวว่าความมั่งคั่งของมานซา มูซานั้นสูงถึง 400,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่มานซา มูซาไม่เพียงแต่เป็นเศรษฐีเท่านั้น แต่เขายังเป็นบุคคลที่มีเกียรติที่สุดในสาธารณรัฐมาลีอีกด้วย นอกจากความฟุ่มเฟือยแล้ว มานซา มูซาก็ยังจัดการกับความสัมพันธ์ทางศาสนาได้อย่างเข้มแข็งเช่นกัน บรรพบุรุษของมานซา มูซารู้ดีว่าความเชื่อทางศาสนานั้นมีความสำคัญมาก และอาจเกิดการจราจลขึ้นได้ หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ดังนั้นพวกเขาจะระมัดระวังอย่างมากในการจัดการเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ แต่มานซา มูซาก็ได้เปลี่ยนแนวทาง เขาได้ประกาศให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ และส่งเสริมศาสนาอิสลาม แล้วทำไมมานซา มูซาจึงทำเช่นนี้กัน เพราะในยุคกลางของแอฟริกานั้นสำหรับศาสนาอิสลามแล้ว นอกจากจะเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมขั้นสูงแล้ว ยังเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการเข้าสู่ตลาด เพราะในตะวันออกกลางจะมีเพียงกลุ่มพ่อค้าชาวมุสลิมเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่ตลาดได้ การส่งเสริมศาสนาอิสลามให้เป็นศาสนาประจำชาติของมันซามูซาเทียบเท่ากับการเป็นการเพิ่มสาธารณรัฐมาลีลงในองค์การโลกในขณะนั้น พวกเขาขายทองคำ งาช้าง ไม้ และทาสให้กับประเทศทางเหนือ และนักวิชาการกับช่างฝีมือจากประเทศทางตอนเหนือ ก็ได้ติดตามกลุ่มพ่อค้าไปยังประเทศทางตอนใต้ ซึ่งนำเทคโนโลยีและวัฒนธรรมใหม่ๆ มาให้กับพวกเขา ถึงแม้ว่ามันซามูซาจะกระตือรือร้นที่จะส่งเสริมศาสนาอิสลาม แต่เขาก็ไม่ได้บังคับให้ผู้คนเชื่อในศาสนานี้ เพราะเขาเชื่อว่าผู้ที่นำทองคำมาให้เขานับไม่ถ้วน ล้วนเป็นคนนอกศาสนา เริ่มจากบรรพบุรุษของมันซามูซา สาธารณรัฐมาลีค่อยๆกลายเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และเหมืองทองคำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในสาธารณรัฐมาลี ล้วนอยู่ในมือของคนนอกศาสนา มันซามูซาแย่งชิงเหมืองทองคำเหล่านี้ทั้งหมดมา แต่เขาพบว่าการผลิตทองคำลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะคนนอกศาสนาที่ควบคุมเหมืองทองคำนั้น รีบหนีไปอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินว่าเหมืองทองคำของพวกเขากำลังจะโดนรัฐเอาไป และในตอนที่พวกเขาหนีไป พวกเขาก็ได้เอาคนงานที่เชี่ยวชาญด้านการขุดแร่และการขุดทองไปด้วย และหากไม่มีคนงานที่มีทักษะเหล่านี้แล้ว ผลผลิตของเหมืองทองคำก็จะลดลงตามธรรมชาติ มันซามูซาตระหนักได้ว่าจำเป็นจะต้องเก็บคนนอกศาสนานี้ไว้เพื่อผลิตทองคำ ดังนั้นแทนที่จะบังคับเอาเหมืองทองคำของพวกเขาไป มันซามูซาก็ได้เจรจาต่อรองอย่างเป็นมิตรกับคนงานของเหมืองทองคำแทน ตราบใดที่คนขุดแร่ทองคำตกลงที่จะจ่ายภาษีและส่งบรรณาการให้ก็เพียงพอแล้ว ด้วยวิธีนี้มันซามูซาไม่เพียงแต่เก็บค่าผ่านทางผ่านการค้าได้เท่านั้น แต่ยังได้รับเงินจากการขุดทองอีกด้วย ด้วยวิธีนี้มันซามูซาจึงสามารถได้รับทองคำ ผ้าไหม งาช้างหลายพันตัน และทาสอีกจำนวนนับไม่ถ้วน ถึงแม้ว่ามันซามูซาจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่จริงๆแล้วเขามีอาการป่วยทางจิตรุนแรง เพราะว่ามันซามูซาได้ฆ่าแม่ของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นความเจ็บป่วยทางจิตใจที่รักษาไม่หายสำหรับมันซามูซา และเขาก็เป็นทุกข์อย่างมาก จิตแพทย์ในสมัยนั้นเป็นเหล่านักปราชญ์ทางศาสนา และนักปราชญ์คนหนึ่งได้บอกกับมันซามูซาว่ามีวิธีที่จะรักษาเขาให้หายดีได้ นักปราชญ์บอกมันซามูซาว่าถ้าอยากเป็นอิสระจากจิตใจ ก็ควรจะออกจากวังอันแสนสบาย ไปยังโลกภายนอก เพื่อให้ทุกคนรู้จักท่าน ให้ทุกคนรู้ว่าท่านรวยแค่ไหน และด้วยวิธีนี้ท่านก็จะมีความสุขมากๆ เมื่ออารมณ์ดีแล้ว จิตใจที่เป็นทุกข์ก็จะหายเป็นปกติ หลังจากฟังแล้ว มันซารู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมาก เขาจึงเริ่มการแสวงบุญที่ช็อกโลกขึ้น โดยได้เลือกวันแสวงบุญเป็นเดือนมิถุนายนที่ร้อนที่สุด ในเวลานั้น มันซามูซาได้เดินทางข้ามทะเลทรายซาฮารา ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรง จุดประสงค์ก็เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ไปกับเขา หลังจากข้ามทะเลทรายซาฮารามาได้แล้ว มันซามูซาก็มาถึงอย่างประเทศแรกคือ ประเทศอียิปต์ มันซามูซาได้อวดฐานะร่ำรวยด้วยการพาทาส500 คนมา ซึ่งทาสแต่ละคนจะมีทองคำ6 ปอนด์ติดตัวมาด้วย พร้อมทั้งถือธงหรืออาวุธทองคำไว้ในมือ ตามด้วยอูฐ 1,000 ตัว ที่แต่ละตัวจะมีทองคำ300 ปอนด์ติดตัวมาด้วย และยังมีอูฐอีก 1,000 ตัว ที่ใช้บรรทุกอาหารและแบกสัมภาระตามมาอีกด้วย นอกจากผู้ติดตามเหล่านี้แล้ว ยังมีบริวาร มเหสี และพระสนมของพระราชา รวมทั้งหมด 8,000 คนด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดล้วนนุ่งห่มด้วยผ้าไหมล้ำค่า พร้อมทั้งทองคำที่พวกเขานำติดตัวมาด้วย เกินกว่า 100 ตัน ทุกครั้งที่เขาไปยังที่ใดที่หนึ่ง มันซามูซาก็จะมอบเงินให้กับกษัตริย์ในท้องถิ่นนั้นก่อน มันซามูซาพอหยิบเหรียญทองออกมาก็คือ 50,000 เหรียญทอง ชาวอียิปต์ที่ชื่นชอบทองคำและไวน์ชั้นดีต่างก็ตกใจกับความมั่งคั่งของมันซามูซา มันซามูซามาถึงยังกรุงไคโรในปี 1324 และเขาก็ได้เริ่มขว้างเหรียญทองคำอย่างเมามัน การกระทำของมันซามูซาทำให้กรุงไคโรตกตะลึง ตั้งแต่กษัตริย์จนถึงขุนนางน้อยใหญ่ ทุกคนล้วนได้รับทองคำของเขา เขาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาก มากเสียจนเมื่อมาถึงยังเมืองเมกะอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว เงินทั้งหมดของมันซามูซาก็ได้ใช้ไปจนหมด เมื่อเขากลับมาที่กรุงไคโรอีกครั้ง มันซามูซาก็ไม่สามารถโยนเหรียญทองคำได้เหมือนแต่ก่อนได้อีก ซึ่งต่อมามันซามูซาก็เริ่มยืมเงิน เขาได้ยืมเงินจำนวนมากจากคนรวยที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา เพราะเขาติดหนี้ค่อนข้างมาก เขาจึงไม่จ่ายคืน เจ้าหนี้รายหนึ่งชื่อว่าอันดิง ซึ่งเป็นผู้มีฐานะร่ำรวยในกรุงไคโร ในตอนที่มันซามูซามาถึงกรุงไคโรเป็นครั้งแรก อันดิงรู้สึกว่ามันซามูซานั้นเก่งและรวยมาก ดังนั้นเขาจึงไปเอาใจมันซามูซาและจัดที่พักไว้เพื่อดูแลเขาที่บ้านของตัวเอง แต่คราวนี้มันซามูซาเป็นหนี้เขาเป็นเวลา1 ปี และก็ยังไม่คืนเงินให้ อันดิงจึงส่งผู้ส่งสารไปที่มันซามูซาเพื่อขอเงินคืน แต่ก็ไม่ได้รับเงินคืน อันดิงจึงโกรธมาก ดังนั้นอันดิงจึงพาลูกชายไปยังเมืองของมันซามูซาเพื่อทวงหนี้ เมื่อมาถึงแล้ว มันซามูซาก็แสร้งทำตัวเป็นอบอุ่นและเป็นมิตรกับอันดิงมาก แต่ในเวลานี้มันซามูซาเกลียดอันดิงมาก เพราะอันดิงมาที่เมืองของเขาเพื่อขอเงินคืนจากเขา ซึ่งทำให้มันซามูซารู้สึกอับอายมาก ดังนั้นมันซามูซาจึงลอบสังหารอันดิง ในคืนนั้น อันดิงเสียชีวิตอยู่บนเตียงอย่างลึกลับ เมื่อลูกชายของอันดิงรู้เรื่องนี้เข้า เขาก็โกรธมาก และเขาก็รู้ว่ามันซามูซาเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้ ทันใดนั้น มันซามูซาก็ได้เชิญลูกชายของอันดิงมาพบ ลูกชายของอันดิงกลัวมาก และคิดไม่ถึงว่าหลังจากที่เขาไปถึงที่นั่น มันซามูซาก็ได้ชำระหนี้ทั้งหมดโดยทันที แล้วทำไมท่าทีของมันซามูซาถึงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ปรากฏว่ามันซามูซาได้ส่งคนของเขาไปยังเมืองกาโอ ของอาณาจักรซองไฮที่อยู่ใกล้เคียง และปล้นเงินกลับมาจำนวนมาก เมืองกาโอเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าของแอฟริกาตะวันตก ซึ่งบรรพบุรุษของมันซามูซาเคยครอบครองที่นี่มาก่อน แต่เนื่องจากกาโอมีศัตรูที่อยู่รอบๆ จึงไม่ง่ายที่จะยึดครอง และพวกเขาจึงทำได้เพียงคว้าเงินบางส่วนมาเท่านั้น และต่อมาเพื่อรักษาเสถียรภาพของอาณาจักรมาลี ชาวซองไฮจึงจ่ายส่วยให้กับจักรวรรดิมาลีทุกปี แต่ซองไฮก็ยังแอบแข่งขันกับจักรวรรดิมาลีในเชิงธุรกิจเช่นกัน อันที่จริงมันซามูซาต้องการครอบครองซองไฮมาช้านานแล้ว แต่กลับไม่เจอเหตุผลที่เหมาะสม พออันดิงกับลูกชายมาทวงหนี้ ปรากฏว่ามันซามูซาที่ไม่มีเงินคืนจึงคิดที่จะโจมตีซองไฮขึ้น มันซามูซาส่งทหารม้ามานเดคาลูที่เก่งที่สุดไปโจมตีซองไฮ มันซามูซาใช้เงินเป็นจำนวนมากสำหรับทหารม้านี้ ซึ่งทหารม้าแต่ละคนจะมีม้าศึกอาหรับและอุปกรณ์ที่เหมือนกับทหารม้าชั้นยอดในตะวันออกกลางที่ครบครันมาก ในสมัยของมันซามูซา กองทัพชั้นยอดนี้มีทหารอย่างน้อยหลายหมื่นคน และมีนักรบจำนวนมาก ทุกคนล้วนได้รับการคัดเลือกมาจากกษัตริย์เอง ดังนั้นพวกเขาจึงจงรักภักดีต่อมันซามูซามาก กองทหารราบเบาที่ร่วมมือกับทหารม้าก็มีพลังมากเช่นกัน พวกเขาเป็นทหารชั้นยอดจาก 16 เผ่าในประเทศ จากนั้นก็มีกองทหารราบปกติที่ประกอบด้วยเสรีชนอีกด้วย ซองไฮไม่เคยเห็นกองกำลังติดอาวุธที่มีอำนาจเช่นนี้มาก่อน และไม่สามารถต่อสู้ได้เลย ซึ่งไม่เพียงแต่ต้องสูญเสียเมืองกาโอไปเท่านั้น แต่เมืองทิมบักตูที่มีชื่อเสียงและถูกรู้จักกันในนามไข่มุกแห่งแอฟริกาตะวันตกก็ถูกยึดครองไปอีกด้วย เมื่อมันซามูซามาถึงทิมบักตู เขาก็ตกหลุมรักสถานที่แห่งนี้ และเอาทิมบักตูมาทำเป็นเมืองหลวง การก่อสร้างทิมบักตูนั้นก็ฟุ่มเฟือยมากเช่นกัน ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ มันซามูซาได้ใช้เหรียญทองคำ 40,000 เหรียญเพื่อสร้างมัสยิดซองกอเรขึ้น ซึ่งสามารถรองรับผู้มาสักการะได้ถึง 2,000 คนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ มันซามูซายังสร้างพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเขาเองอีกด้วย แล้วทำไมมันซามูซาจึงใช้เงินของเขาอย่างสิ้นเปลืองมาก มันซามูซาเชื่อว่าตราบใดที่เขาทำความดีมากขึ้น เขาก็จะถูกผู้คนจดจำได้ตลอดไป โดยวิธีนี้จิตวิญญาณของเขาก็จะมีชีวิตนิรันดร์ และอันที่จริง ความปรารถนาของมันซามูซาก็ได้เป็นจริงแล้ว เมื่อมันซามูซาสิ้นพระชนม์ลงในปี 1337 ผู้คนทั่วทั้งยุโรปก็รู้ถึงความร่ำรวยและความเอื้ออาทรของเขา ภาพของเขายังถูกวาดลงบนแผนที่ ซึ่งในมือถือคทาและทองคำรอต้อนรับกลุ่มพ่อค้าจากแดนไกล นั่นก็คือการเดินทางครั้งนี้ที่ทำให้ชื่อเสียงของมันซามูซาแพร่หลายไปไกล ในขณะนั้นการกระทำของเขาได้กึกก้องไปทั่วโลก และผู้คนต่างเรียกมันซามูซาว่าราชาแห่งเหมืองทองคำ ในเวลานี้เองที่จักรวรรดิมาลีมาถึงจุดสูงสุดในมือของกษัตริย์หนุ่มองค์นี้ และในปี 1337 มันซามูซาที่ครองราชย์มา 25 ปีก็ได้สิ้นพระชนม์ลง จักรวรรดิมาลีก็ค่อยๆอ่อนแอลงในการต่อสู้ครั้งต่อๆไป แต่ตำนานแห่งความมั่งคั่งที่มันซามูซาได้สร้างไว้นั้น ไม่เคยมีใครเทียบได้เลย หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็เขียนส่งมาได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ